สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับช่อง Family tm on Tour นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนยางกระดูกงูนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนยางขอบประตูนะครับของรถพวก Isuzu D-Max หรือรถอื่นๆก็จะทำคล้ายๆกันนะครับอุปกรณ์ ในการเปลี่ยนเครื่องมือในการเปลี่ยนนะครับก็จะมี ลูกบล็อกครับ ลูกบล็อกตัวนี้จะเป็นที่ใช้นะครับก็จะเป็นตัว หัวดาวนะครับเพื่อนๆนี้ก็จะเป็นเบอร์เขาเรียก T40 นี่นะครับ T40 เบอร์นี้นะครับ แล้วก็จะมี ด้ามต่อขันตรงสั้นหรือยาวก็ได้นะครับแล้วก็ก๊อกแก๊กก็ได้ครับ ยางขอบประตู นี่ครับยางขอบประตูก็จะเป็น number ตัวนี้นะครับ ตัวยางขอบประตูเนี่ยมันจะมีเนี่ยครับ มีกิ๊บล็อกให้ครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้คีมดึงของเก่าครับดึงออกเลยแล้วอันนี้มันจะคาอยู่แล้วก็เอาใช้คีมดึงนะครับที่รถครับอันนี้เป็น part number นะครับของตัวยางขอบ ประตูนะครับรถ พวก Isuzu D-Max นะครับ นี่ก็จะเป็นตัว นี้จะเป็นตัว ยางกระดูกงูครับเพื่อนๆนี่ part number นะครับตัวนี้เราก็ซื้อศูนย์ก็ได้หรือซื้อในพวก Shopee Lazada ก็ได้นะครับเพื่อนๆในที่นี้ผมซื้อศูนย์นะครับเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวก็ขั้นตอนการทำเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆก่อนอื่นที่เราจะเริ่มทำนะครับตัวยางที่เราจะเปลี่ยนก็ จะเป็นยางขอบประตูตรงนี้นะครับเราก็จะมาเช็คโดยใช้กระดาษ A4 ก่อนนะครับว่า มัน หลวมขนาดไหนนะครับปิดแล้วเราก็ดึงนะครับเนี่ยมันดึงได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแล้วดูว่ามันจะ ดึงยากขึ้นไหมนะครับ ขั้นตอนการเริ่มทำก็เปิดประตูนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วเราก็จะมาที่ เนี่ยนะครับยางกระดูกงูครับ ยางกระดูกงูตรงนี้ก็วิธีแกะก็ง่ายๆแต่ว่าเราจะต้องถอดไอ้นี่ก่อนนะครับเพื่อนๆก็คือถอดตัวพลาสติกครอบตรงนี้ นะครับ2ชิ้น3ชิ้นตรงนี้ครับนี่อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ทางนู้นอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นก็เอาผ้ายางออกก่อนนะครับ ยางออกเสร็จแล้วก็ขั้นตอนการดึงตรงนี้นะครับก็ ดึงยกขึ้นเฉยๆเลยครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยครับยกไปก็ค่อยๆนะครับก็จะหลุดแล้วครับเขาจะมีกิ๊บล็อกอยู่4ตัวครับ1 2 3 4งัดขึ้นตรงๆแค่นั้นเองครับเพื่อนๆอันนี้ออกเป็น1ชิ้นแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมาถอดตัวด้านนี้แต่ด้านนี้เวลาถอดเนี่ยต้องดึงจากด้านหลังนะครับเพื่อนๆดึงจากด้านหลังครับ ครับเราก็จะ เนี่ยครับ งัด ตรงนี้ครับ นี่นะครับงัดครับ เดี๋ยวดึงอันนี้เอาพยางออกก่อนนะครับเพื่อนๆ นะครับเขาก็จะเริ่มหลุดแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไป ดันออกไปทางด้านหน้านะครับเพื่อนๆนะครับดูด้านหน้าครับ นะครับด้านหน้าก็จะหลุดแล้วครับแล้วก็ ยกออกครับ เขาจะเกาะไว้แค่นี้แหละครับเพื่อนๆนี่ครับชิ้นนี้ก็จะหลุดเรียบร้อยนะครับคราวนี้เราก็จะมาด้านหน้าครับ ตัวด้านหน้าตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรก็ยกขึ้นครับ เอาผมออกก่อนครับ ครับแล้วก็ดึงเหมือนกันครับมันจะมีตัวนี้ล็อกอยู่ครับเนี่ยเพื่อนๆมองเข้าไปดูครับ นะครับเราก็ยกขึ้น เป็นเหมือนสลักน็อตนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ดึงออกมาตรงๆครับ ครับแค่นี้ครับหลุดแล้วครับด้านนี้เราก็ดึง อันนี้ก็จะออกเป็นชิ้นที่3ครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัวกระดูกงูนะครับเพื่อนๆก็ ลักษณะให้เราจำไว้นะครับว่าเขาจะเริ่มจาก ลิ้นชักนะครับสุดปลายน็อตตรงนี้ให้ลงมาเนี่ยนะครับประมาณนี้ครับ เราก็ทำการดึงออกได้เลยครับนี่ของเก่านะครับ เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆจำไว้ว่าจะอยู่แนวนี้พอดี นะครับ เราจะต้องเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วเราก็ดึงเลยครับ ดึงออกครับ นะครับ ดึงออกเลยครับ เรียบร้อยครับหลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอาชิ้นใหม่ใส่ครับเพื่อนๆ เราก็เอาของใหม่มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นกระดูกงูนะครับ ครับก็อย่างที่บอกว่าเราก็จะเริ่มจากด้านนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ วิธีการก็ไม่มีอะไรให้ที่เราจำไว้นะครับว่าเราจะต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับ ร่องที่เราจะใส่ก็คือร่องตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ เราก็กดใส่ลงไปได้เลยครับ พอดีมาก พอดีนะครับเราก็ใช้มือค่อยๆดันไล่ไปครับ นะครับเพื่อนๆก็ดูนะครับเนี่ยครับ ร่องที่เราจะใส่ นี่นะครับก็คือร่องนี้ ครับ นะครับเราก็จะดันลงไปแล้วก็ทุบๆดันขึ้นไปครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยนะครับทุบๆให้มันสนิทนะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นไปครับ ครับ ก็ ไล่เข้าไปครับ นี่ครับ เราก็มือทุบไล่ดีๆนะครับเพื่อนๆ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ตรงขอบนี้ก็ช้าๆครับ ไล่เข้าไปครับ ใช้มือเนี่ยนะครับทุบแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนมีค้อนยางก็ได้นะครับใช้ค้อนยางก็ได้ เนี่ยครับ มันก็จะมาสุดพอดีกับของเดิมครับเพื่อนๆนะครับ แล้วเราก็ไล่ ให้ดูมันสนิทครับเพื่อนๆ ชิ้นนี้ด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้เรามาดู ตรงสลักกันนะครับเพื่อนๆที่เราจะใส่ เนี่ยครับ ก็จะมีด้านนี้ตรงที่บอกว่าเป็นเกลียวน็อตโผล่อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูแล้วก็กิ๊บล็อกตรงนี้ก็จะลงร่องตรงนั้นนะครับ เรามาดูกันครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็คือ มันจะแคบสักนิดหนึ่ง นี่ครับมันก็คือน็อตตัวนี้นะครับ เนี่ยน็อตตัวนี้ครับ เราก็เอาเล็งเข้าไปครับแต่เดี๋ยว โอ้ที่มองไม่ค่อยเห็นครับ กล้องบัง ชิปตัวนี้เกาะนะครับ เอาขอบเนี่ยเกาะ ขอบเกาะครับเนี่ยนะครับเอาขอบตรงนี้เกาะให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ไปเล็งรูข้างในให้มันตรงครับ นะครับตอนนี้ตรงแล้วนะครับ แล้วเราก็ตบครับ แค่นี้แหละครับเพื่อนๆเข้าแล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัว คราวนี้เราก็จะมาชิ้นนี้ครับเพื่อนๆ ชิ้นหลังครับ ตัวชิ้นหลังนี่เราก็จะทำการเกาะตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับเอาขอบตรงนี้เกาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปเกาะด้านนั้น นะครับเราก็จะเอาขอบด้านนี้เกาะ ก่อนนะครับเนี่ยเกาะกับขอบให้เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเกาะขอบครับ แล้วก็เลื่อนเข้าไปครับ เลื่อนเข้าไปให้มันชิดนะครับ ครับชิดเสร็จเราก็จะตบ เดี๋ยวเลื่อนเบาะนิดนึงครับ นะครับพอเลื่อนเสร็จปุ๊บให้สาย belt นี่เข้าไปอยู่ข้างในนะครับ แล้วเราก็ทำการ กดแล้วก็ตบครับกิ๊บล็อก เดี๋ยวต้องไปดันด้านนู้นครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเราก็มาดันด้านนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยให้มันเข้าครับแต่ว่าท้ายสุดก็คือ ขอบตรงนี้ต้องให้มันเกาะไว้ก่อนนะครับเนี่ยขอบด้านขวาครับเสา B นะครับอันนี้ให้อยู่แนวนี้นะครับให้มันเกาะปุ๊บแล้วเราก็กดครับนี่ครับเพื่อนๆตบเข้าไปเลยครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วครับก็จะอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราไป ถอดยางขอบประตูครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเมื่อได้ชิ้นที่ใส่ตรงเสา B เรียบร้อยนะครับแล้วคราวนี้เราก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันก็จะมีกิ๊บล็อกเนี่ยนะครับเพื่อนๆอยู่4ตัว1 2 3 4เพื่อนๆก็ดูนะครับมันจะตรงรูอยู่แล้ว1 2 3 4นะครับเราก็จะทำการครอบอย่างนี้ลงไปเล็งให้มันตรงครับเพื่อนๆลงมาดูครับ นะครับเขาจะมีแนวอันนี้ให้อยู่นะครับเนี่ยแล้วเราก็เล็งเนี่ยครับให้มันตรง1 2เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นนะครับ2มันจะตรงกับรูแล้วก็3แล้วก็4นะครับเล็งให้มันตรงไว้ครับแล้วเราก็กดลงครับ กดลงแล้วก็ทุบลงครับแค่นี้ครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวกระดูกงูครับเพื่อนๆ คราวนี้เราจะมาเริ่มที่ ยางขอบประตูครับเพื่อนๆนะครับยางขอบประตูนะครับ เราก็ทำการ ดึงมันออกครับมันจะมีกิ๊บล็อก เราก็ดึงออกได้เลยครับ นี่ครับ ไล่ไปนะครับเพื่อนๆไล่ลงก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงออกอย่างนี้ ลงมาครับ กล้องตามลงมาครับ นะครับมันจะมีกิ๊บล็อกเราก็ดึงออกนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เราก็มาดึงลงมาข้างล่างครับ ดึงมา ดึงครับนี่ข้างล่างครับ ข้างล่างเราก็ดึงครับ ดึงออกครับ ครับ ดึงครับดึงเนี่ยก็ไล่ดึงไปอย่างเงี้ยครับรอบประตูเลยนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีตรงนี้ครับเพื่อนๆมันจะติดไอ้นี่นะครับ เราก็จะต้อง มีประแจตัวนี้นะครับเป็นรูปดาวครับ นะครับใช้ประแจตัวนี้นะครับเป็นรูปดาวนะครับใส่ แล้วเดี๋ยวเราจะคลายออกเพื่อ เอายางตัวนี้ออกนะครับเพื่อนๆตัวนี้ถอดแล้วก็เอาแค่คาไว้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเมื่อเราดึงออกจนหมดแล้วนะครับ นะครับ เราก็ดึงออกจนหมดแล้ว หมดยังครับยัง นะครับ เราก็ดึงไปเลยครับ ดึงออกหมดแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาคลายตรงนี้ครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะดึง กิ๊บล็อกพวกนี้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆโดยใช้คีมครับเพื่อนๆดูนะครับ ตอนถอดนะครับเราก็จะใช้คีมเนี่ยนะครับเพื่อนกิ๊บล็อกตรงนี้ที่เราดึงนะครับ แล้วก็หนีบอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงหนีบแน่นๆครับแล้วก็ดึงออกนะครับแค่นี้ครับเนี่ยนะครับเราก็ดึงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับทุกตัวเลยครับ นี่ครับ เราก็ดึงออกครับอย่างนี้ครับ นี่นะครับ หนีบ แล้วก็ดึงออกครับ นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นอย่างนี้ ครับนี่ เราก็ไล่ดึงออกครับ ครับ แล้วก็ดึงออกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆให้มันรอบรถครับ เพื่อนเมื่อเราถอดกิ๊บล็อกออกจนหมดแล้วนะครับคราวนี้ยางเนี่ยมันจะติดตรงนี้นะครับเราก็จะต้องใช้ประแจรูปดาวเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์40นะครับเพื่อนๆนี่ครับเบอร์เขาเรียก T40 ครับเราก็ใส่ ด้ามต่อนะครับขันตรง เราก็ใส่เข้าไปครับ หมุน ทวนเข็มนาฬิกาครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับแค่นี้ครับ เราก็คลายออกมาครับเพื่อน เรียบร้อยครับนี่ออกมาแล้วครับเราก็จะไม่ดันเข้าไปสุดนะครับเราก็จะเอาแค่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เอาแค่นี้ครับงอออกมาแล้วก็เอาของเก่าออกนะครับอันนี้เราก็จะเอา ของใหม่มาใส่ครับเพื่อนๆคราวนี้วิธีการดูสังเกตนะครับเพื่อนๆว่าเราจะเริ่ม จากตรงไหนเดี๋ยวครับ เราก็จะแกะ ออกกันนะครับเพื่อนๆ นะครับก็จะมีกิ๊บล็อกที่เราดึงออกมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ จุดที่เราจะเริ่มก็คือ ตรง mark เนี่ยนะครับ เราก็เอายางใส่เข้าไปก่อนก็ได้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวดู mark ก่อน เอาของใหม่ใส่เข้าไปเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยว นะครับ ใส่เข้าไปครับ ครับ แล้วเราก็ดันตัวนี้ เข้าล็อกคืนไว้ก่อนนะครับ กันไว้ก่อนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะหลุดเริ่มจะยุ่งครับเพื่อนๆ เราก็ใส่เข้าไปครับ นะครับ ครับ เอาคาไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับ คราวนี้เราก็จะมาไล่จุดที่เราจะเริ่มนะครับเมื่อเราใส่คล้องเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เราคล้องไปแล้วเราก็จะเริ่มจากตรงมุมนี้ก็ได้นะครับ ที่มันเหลี่ยมมาเนี่ยครับ มัน มีมาร์กอยู่ตรงนี้ เราก็จะมาเริ่มตรงนี้นะครับ ตรงหัวโค้งเนี่ยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับดูด้านข้างครับ นี่ครับ นี่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ลงไปเลย นะครับ เราก็กดกิ๊บล็อกลงไปครับ ใส่ลงไปครับ เราก็กดลงไป ให้กิ๊บล็อกมันล็อกครับ นะครับ ก็ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เล็งให้มันตรงนะครับ แล้วก็กด กิ๊บล็อกลงไปเนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วเราก็ไล่ไปด้านนี้ครับ โค้งด้านนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ ดันลงไปครับ ให้มันลงนะครับ เรา ทุบๆลงไปครับ นี่ครับ เข้ามาซูมใกล้ๆครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นมันจะไล่ไปตรงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดดันลงไปครับ เนี่ยครับถ้ามันไม่ลงแกรกเราก็เอาทุบๆหน่อยนะครับ ไล่ลงมาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกล้องบังครับมองไม่เห็น นี่ครับ ก็ไล่ลงมาครับ นะครับก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนะครับ ไล่ให้ดีนะครับให้มันตรงนะครับถ้ามันไม่ตรงมันจะไม่ได้นะครับ นะครับก็จะไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เราก็จะกดลงไปครับ อันนี้ แล้วเราก็ ทุบไล่ทุบลงไปครับตัวล่างก็เหมือนกันครับเพื่อนๆทำอย่างนี้จนหมดจนครบหมดนะครับเพื่อนๆ ดันให้กิ๊บล็อกมันเข้าให้หมดครับ นะครับก็ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เมื่อเพื่อนๆเมื่อเราใส่จนหมดแล้วนะครับ ลงตรงหมดทุกร่องนะครับมันจะกิ๊บล็อกกับรูมันจะต้องตรงกันพอดีนะครับเพื่อนๆทุกอันไม่มีล้นไม่มีเว้นกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้คืนเลยครับเพื่อนๆนะครับ ดูนะครับ ครับ เราก็ขันแน่นเลยครับคราวนี้เพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลองไปเช็คดูครับว่าประตูจะสนิทขึ้นกว่าเดิมไหมครับ เพื่อนหลังจากเราเปลี่ยนเสร็จก็รู้สึกเลยนะครับว่าเสียงมันแน่นขึ้น เดี๋ยวเราลองเช็คดูครับเพื่อนๆ นี่ครับก็จะดึง ไม่ขึ้นแล้วครับอันนี้ ถือว่าโอเคครับผ่านนะครับเพื่อนๆก็ ลองดูครับเพื่อนๆลองไป DIY ทำกันดูนะครับเพื่อนๆสำหรับการเปลี่ยนยาง ขอบประตูนะครับแล้วก็ยางกระดูกงูนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพื่อที่จะได้ผลิตคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ